同学们好，今天来学习汉语。สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนนะคะทุกๆชั้น วันนี้จะมาเรียนเกี่ยวกับภาษาจีนเว่นโฮก็คือการทักทาย หลังจากที่สองวันที่ผ่านมาเราหัดเขียนกันพอสมควรแล้ว วันนี้เราซือจะมาทบทวนการสนทนาและการทักทายแบบง่ายๆ ที่นักเรียนเคยเรียนไปแล้ว ถือว่าเป็นการทบทวนก่อนสอบนะคะ หากพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
问候问候 การกล่าวสวัสดีง่ายๆในภาษาจีน พูดว่า你好你好แต่ถ้าบุคคลที่เราพูดด้วยมีตั้งแต่สองคนขึ้นไป จะพูดว่า你们好你们好การสวัสดีวิธีที่สองคือ เอาช่วงเวลามาวางไว้ข้างหน้าคำว่า好เช่น早上แปลว่าตอนเช้า早上好早上好สวัสดีตอนเช้าค่ะ下午ตอนบ่าย下午好下午好สวัสดีตอนบ่าย晚上ตอนเย็น晚上好晚上好สวัสดีตอนเย็น你好吗你好吗คุณสบายดีไหม ถ้าเราสบายดีก็ตอบไปว่า好好ดี很好很好ดีมาก不好不好ไม่ดี ไม่สบาย ถ้าต้องการตอบแบบกลางๆ ไม่ดีไม่ร้าย พูดว่า还好还好หรือ还行还行โอเค ไม่ดีไม่ร้าย你叫什么名字你叫什么名字คุณชื่ออะไร การบอกชื่อเราจะเติมชื่อไว้ข้างหลัง我叫เช่น我叫麦克ผมชื่อไมค์ เราอาจต้องการถามเขากลับว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง พูดว่า你怎么样你怎么样คุณเป็นอย่างไรบ้าง 你多大了你多大了คุณอายุเท่าไหร่ การบอกอายุจะนำตัวเลขอายุวางไว้ตรงกลางระหว่างวอกับซุย ตัวอย่างเช่น 我八岁ฉันอายุแปดปี 我来自我来自ฉันมาจาก ตามด้วยประเทศนั้นๆ เช่น ไทกัว ประเทศไทย 我来自泰国ฉันมาจากประเทศไทย ถ้าเรายังพูดภาษาจีนไม่ค่อยได้ เราอาจจะถามเขาว่าเขาพูดภาษาอังกฤษได้ไหม ในภาษาจีนพูดว่า你会说英语吗你会说英语吗คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม我会一点点中文我会一点点中文ฉันพูดภาษาจีนได้นิดหน่อย我不会说中文我不会说中文ฉันพูดภาษาจีนไม่ได้ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ很高兴认识你很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จัก ลาไปกับคำสุดท้ายค่ะ再见再见ลาก่อน
จบกันไปแล้วกับคลาสการเรียนภาษาจีน นักเรียนสามารถหัดทบทวนการอ่านหรือการพูดได้เลยนะคะ สามารถหัดกับผู้ปกครองหรือก็เพื่อนก็ได้ค่ะ